สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทรงสดับพระธรรมเทศนาเนื่องในวันธรรมสวนะ เวลา 18 นาฬิกาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทรงสดับพระธรรมเทศนาเนื่องในวันธรรมสวนะขึ้น 15 ค่ำ ณ พระอุโบสถ วัดพระพุทธไสยญาติหรือวัดพระนอน ถนนคีรีรัตยา ตำบลคลองกระแซง อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมา ประธานประจำพระอุโบสถ พระสงฆ์และสามเณร 30 รูปเจริญพระพุทธมนต์ทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธี เชิญไปตั้งที่ธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม พระราชธรรมวาทีวัดประยุรวงศาวาสถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนา เรื่องกรรมลิขิตกถา ซึ่งพรรณนาถึงการฟังธรรมตามกาลอันเหมาะสม เป็นอุดมมงคลประการหนึ่ง เป็นการเสริมปัญญาพัฒนาความคิด พิชิตความสงสัย และทำจิตใจให้เบิกบาน ปราศจากนิวรณธรรมะ จากนั้นทรงประเคนจตุปัจจัยทยธรรมบูชากันเทศ วัดพระพุทธไสยญาติหรือว่าวัดพระนอนนี้ตั้งอยู่เชิงเขาวังทางด้านทิศใต้ไม่ไกลจากศาลหลักเมือง ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยา กรมศิลปากรประกาศให้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน เมื่อวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2478 มีพระพุทธไสยญาติซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่เป็นลำดับที่ 4 ของประเทศไทย มีลักษณะงดงามสร้างด้วยอิฐตลอดทั้งองค์ และลงรักปิดทอง องค์พระเศียรทั้งหมดห่อหุ้มด้วยทองแวววาว องค์พระยื่นออกมาจากหินภูเขาที่ฝ่าพระอาฏได้เขียนลายทองเป็นภาพปราสาทพระพรหมฉัตรพระมหามงกุฎเป็นต้น พระนอนองค์นี้เดิมสร้างไว้กลางแจ้ง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวิหารพระพุทธไสยญาติดังที่เห็นในปัจจุบัน ภายในวัดแห่งนี้ยังมีพระพุทธรูปทรงเครื่องเก่าแก่ ซึ่งรูปทรงคล้ายกับพระพุทธรูปพระประธานวัดหน้าพระเมรุ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สวมชฎาทรงเชิดมีตุ้มหู นอกจากนี้ยังมีพระพุทธฉาย ภายในพระวิหารมีภาพเขียนฝาผนังสีฝุ่นเป็นรูปพระพุทธเจ้า พร้อมพระอัครสาวก และมีรูปปั้นเหมือนพระครูสุชาติเมธาจารย์เจ้าอาวาสวัดด้วย